สวัสดีครับเพื่อนๆช่อง AROUND TEEOFF ทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะพาทุกท่านนะครับไปร่วมกิจกรรมวันวิสาขบูชา ณ วัดบวรนิเวศวิหาร เขตพระนคร กรุงเทพมหานครนะครับ วัดบวรนิเวศวิหาร หรือวัดบวรนิเวศวิหารราชวรวิหาร เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหาร และเป็นวัดประจำสองรัชกาลของกรุงรัตนโกสินทร์ได้แก่รัชกาลที่ 6 และรัชกาลที่ 9 ตั้งอยู่ระหว่างถนนตะนาวและถนนเฟื่องนคร บางลำพู กรุงเทพมหานคร เดิมชื่อวัดใหม่ ตั้งอยู่ใกล้กับวัดรังสีสุทธาวาส แต่แล้วก็ได้รวมเข้าเป็นวัดเดียวกัน โดยกรมพระราชวังบวรมหาศักดิ์พลเสพในรัชกาลที่ 3 และมีการทำนุบำรุงบูรณปฏิสังขรณ์วัดเรื่อยมาจนถึงสมัย พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ที่ทรงมาประทับและก่อตั้งคณะสงฆ์ธรรมยุติกนิกายขึ้น รวมถึงบูรณปฏิสังขรณ์และสร้างเสริมถาวรวัตถุไว้มากมาย ภายในวัดบวรนิเวศวิหารแบ่งพื้นที่ออกเป็นสองส่วนได้แก่เขตพุทธาวาสและเขตสังฆวาส โดยมีกำแพงและคูน้ำกั้น ในส่วนของเขตพุทธาวาสจะมีพระอุโบสถที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปที่สำคัญสององค์ คือพระพุทธสุวรรณเขตหรือหลวงพ่อโต ที่อัญเชิญมาจากวัดสะตะพานจังหวัดเพชรบุรี เชื่อว่าเดิมเป็นศิลปะขอมตั้งแต่สมัยทวารวดี แต่พระยาชำนิหัตถการ นายช่างกรมพระราชวังบวร เลาะออกทำพระศกใหม่ด้วยดินเผาให้เล็กลง ลงรักปิดทอง ทำให้มีกลิ่นอายของศิลปะยุครัตนโกสินทร์ และพระพุทธชินสีห์ที่อัญเชิญมาจากวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลก วันวิสาขบูชานั้นเป็นวันที่สำคัญของพุทธศาสนิกชน โดยเป็นวันที่สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพาน โดยเกิดขึ้นในวันและเดือนเดียวกัน คือในวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 หรือเดือนเวสาขะ พระจันทร์เสวยวิสาขฤกษ์ เหตุการณ์ดังกล่าวนี้ได้เกิดขึ้นมาเมื่อกว่า 2,500 ปีมาแล้ว โดยเกิดเหตุการณ์สำคัญขึ้นทั้งหมด 3 ครั้งในวันเดียวกันนี้ ครั้งแรกเมื่อพระพุทธเจ้าประสูติเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ โอรสพระเจ้าสุทโธทนะ และพระนางสิริมหามายาแห่งกรุงกบิลพัสดุ์ โดยประสูติที่ป่าลุมพินีวัน ณ เขตแดนรอยต่อระหว่างกรุงกบิลพัสดุ์ของฝ่ายพระราชบิดา กับกรุงเทวทหะของฝ่ายพระราชมารดา ครั้งที่สองเกิดขึ้นเมื่อเจ้าชายสิทธัตถะทรงออกผนวชได้ 6 ปี พระชนมายุ 35 พรรษา ได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นอรหันตพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ณ ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชลา ประเทศมคธ ปัจจุบันคือที่ตั้งพุทธคยา ครั้งที่ 3 เกิดเมื่อพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จดับขันธปรินิพพาน เมื่อพระชนมายุได้ 80 พรรษา ณ เมืองกุสินารา เหตุการณ์สำคัญทั้ง 3 ประการนี้ได้เกิดขึ้นในวันและเดือนเดียวกัน ทางจันทรคติ ซึ่งนับวันขึ้นแรมตามวิถีการโคจรของดวงจันทร์ เป็นหลักในการกำหนดวัน เดือน และปี ซึ่งยังคงใช้กันมาอยู่จนถึงทุกวันนี้ ควบคู่กันไปกับการกำหนดวัน เดือน และปีทางสุริยคติ ซึ่งเป็นไปตามวิถีการโคจรของดวงอาทิตย์ นับเป็นเรื่องอัศจรรย์ซึ่งยังไม่เคยมีการประจวบกันเช่นนี้แก่ผู้ใดผู้หนึ่ง และเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งมาก่อน ตราบเท่าปัจจุบัน แต่ความอัศจรรย์ดังกล่าว ก็ยังไม่เทียบเท่ากับการอุบัติขึ้นของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าขึ้นมาในโลก และได้ทรงประดิษฐานพระพุทธศาสนา เพื่ออนุเคราะห์โลกให้เกิดประโยชน์สุขแก่มนุษยชาติและสัตว์โลกทั้งมวล วันวิสาขบูชาจึงนับว่าเป็นวันสำคัญสูงสุดในพระพุทธศาสนา เป็นวันที่ก่อให้เกิดพระพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้พระธรรม และนำมาสั่งสอนแก่สรรพสัตว์ และพระสงฆ์สาวก ผู้สืบพระศาสนาต่อมาจนถึงปัจจุบัน ในวันนี้พุทธศาสนิกชนต่างพากันน้อมระลึกถึงพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์ ด้วยการไปชุมนุมตามพระอารามต่างๆ เพื่อกระทำการบูชาปูชนียวัตถุ อันได้แก่พระธาตุเจดีย์ หรือพระพุทธปฏิมาที่เป็นพระประธานในพระอุโบสถอย่างใดอย่างหนึ่ง ด้วยเครื่องบูชามีดอกไม้ธูปเทียนเป็นต้น เริ่มด้วยการสรรเสริญคุณพระรัตนตรัยด้วยบทสวดมนต์ตามลำดับดังนี้คือ บทสรรเสริญพระพุทธคุณด้วยบทอิติปิโสภควาอาระหังสัมมาสัมพุทโธ พุทโธภควาติ บทสรรเสริญพระธรรมคุณด้วยบทสวากขาโตภควตาธัมโม วินยูหีติ บทสรรเสริญพระสังฆคุณด้วยบทสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆโลกัสสาติ จากนั้นก็จะกระทำประทักษิณหรือที่เรียกว่าเวียนเทียนรอบพระธาตุเจดีย์หรือพระพุทธปฏิมาที่ประดิษฐานอยู่ภายในพระอุโบสถหรือพระวิหาร ด้วยการเดินเวียนขวา3รอบ รอบแรกจะสวดบทสรรเสริญพระพุทธคุณ รอบที่2จะสวดบทสรรเสริญพระธรรมคุณ และรอบที่3สวดบทสรรเสริญพระสังฆคุณ เมื่อครบ3รอบแล้วจึงนำดอกไม้ธูปเทียนไปบูชาพระธาตุเจดีย์หรือพระพุทธรูปในพระอุโบสถณที่บูชาอันควรเป็นอันเสร็จพิธีเวียนเทียน จากนั้นก็จะมีการแสดงพระธรรมเทศนาในพระอุโบสถ ซึ่งปกติจะมีการเทศน์เรื่องปฐมสมโพธิ ซึ่งเป็นเรื่องพระพุทธประวัติตั้งแต่ประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน พิธีเริ่มตั้งแต่ประชุมฟังพระธรรมวัตรสวดมนต์ แล้วจึงฟังเทศน์ซึ่งจะมีตลอดไปจนรุ่ง วันวิสาขบูชาจึงเป็นวันที่พุทธศาสนิกชนได้บำเพ็ญประโยชน์ตนและสืบต่อพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่อย่างถูกต้องตรงทาง เพื่อประโยชน์สุขของตนและของผู้อื่นตลอดชั่วกาลนาน หลังจากเสร็จสิ้นการเวียนเทียนแล้ว เราก็จะมาไหว้พระสักการะพระเจดีย์ภายในวัดบวรนิเวศวิหารกันครับ พระเจดีย์วัดบวรนิเวศวิหารก่อพระฤกษ์เมื่อวันที่ 17 กันยายน พุทธศักราช 2374 แต่ก่อสร้างได้ถึงฐาน สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาศักดิ์พลเสพผู้สถาปนาวัดก็สวรรคต การก่อสร้างจึงหยุดชะงักลง เมื่อพระวชิรญาณภิกขุย้ายมาครองวัดแห่งนี้ในปีพุทธศักราช 2379 จึงโปรดเกล้าให้ดำเนินการก่อสร้างต่อ โดยขยายขนาดให้ใหญ่กว่าเดิม และปรับเปลี่ยนรูปแบบให้เป็นไปตามพระราชนิยมของพระองค์ พระเจดีย์มีฐานประทักษิณ2ชั้น คือชั้นล่างและชั้นบน ในส่วนของชั้นบนนั้นมีซุ้มยอดปรางตั้งอยู่ที่มุมทั้งสี่ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปยืน แต่มีซุ้มหนึ่งที่สร้างใหม่ในปีพุทธศักราช 2508 อยู่ด้านตะวันออก ภายในประดิษฐานพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หล่อจำลองจากพระบรมรูปต้นแบบที่ประดิษฐานภายในพระตำหนักเพชร ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงโปรดเกล้าให้หล่อขึ้น รอบพระเจดีย์มีซุ้มประตูทางเข้าสู่ภายในทั้ง4ทิศที่พิเศษกว่าที่อื่นๆ เพราะมีประติมากรรมรูปหล่อสัตว์4ชนิด ยืนอยู่เหนือแต่ละซุ้มประตูได้แก่ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ช้าง ทิศตะวันออกเฉียงใต้ สิงโต ทิศตะวันตกเฉียงใต้ ม้า และทิศตะวันออกเฉียงเหนือ นกอินทรี สัตว์เหล่านี้มีความหมายว่าอย่างไร เคยมีผู้วิเคราะห์ไว้ว่า สัตว์ทั้งสี่เป็นสัญลักษณ์ของประเทศที่อยู่รอบๆสยามณขณะนั้น โดยพระเจดีย์เปรียบเสมือนสยามประเทศ ช้างแทนอาณาจักรล้านช้างหรือประเทศลาวในปัจจุบัน สิงโตแทนประเทศสิงคโปร์หรือสิงหปุระ ม้าแทนพม่าหรือประเทศเมียนมา นกอินทรีแทนอาณาจักรโยนก ช่อง AROUND TEEOFF หวังว่าผู้ชมทุกท่านจะได้รับสาระความรู้ ความอิ่มเอมใจ ความสุขสงบในกิจกรรมวิสาขบูชา 2567 นี้นะครับ ขอบคุณผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง AROUND TEEOFF ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอขอบคุณเนื้อหาความรู้ดีๆ จากเว็บไซต์สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ True ID และ thaimna.wordpress.com ครับ